พิมพิชยาเปิดใจหลังเลือกไม่ไปต่อกับคุโรเบะ ขอบคุณที่ดูแลอย่างดีตลอด 3 ปี วันที่ 4 เมษายน 2567 หลังจบการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงวีลีกญี่ปุ่น 2023-2024 ดิวิชั่น 1 คุโรเบะ อควาแฟรี ต้นสังกัดของบีมพิมพิชยา ก๊กรัมย์ จบอันดับ 11 เป็นรองบ๊วยของลีก ส่วนผลงานส่วนตัวพิมพิชยาทำได้ทั้งหมด 310 คะแนน แบ่งเป็นโจมตี 282 บล็อก 20 และเสิร์ฟเอซ 8 คะแนน นับเป็นอันดับ 12 ทำแต้มสูงสุด ซึ่งเป็นนักกีฬาที่ทำแต้มมากที่สุดในทีมคุโรเบะ ล่าสุดคุโรเบะออกแถลงการยืนยัน พิมพิชยา ก๊กรัมย์ตัดสินใจไม่ต่อสัญญากับทีม หลังอยู่ร่วมกันมา 3 ปี พร้อมอวยพรให้พิมพิชยาประสบความสำเร็จกับทีมชาติไทย พิมพิชยาเปิดเผยว่า ขอบคุณมากสำหรับ 3 ปีที่ผ่านมา คุโรเบะกลายเป็นบ้านหลังที่ 2 เวลาที่ใช้กับทีมมีค่าที่สุดและไม่สามารถทดแทนได้ สมาชิกในทีมใจดีมากและพยายามสื่อสารอย่างเต็มที่ อยากจะแสดงความขอบคุณอย่างจริงใจต่อพนักงานทุกคนสำหรับการดูแลสุขภาพ และให้การสนับสนุนด้วยเสมอมา ถึงแฟนๆทุกคนเมื่อ 3 ปีที่แล้วมาญี่ปุ่นครั้งแรกในฐานะนักวอลเลย์บอล ในเวลานั้นแฟนๆของคุโรเบะต่างให้การต้อนรับอย่างอบอุ่น แม้ว่าจะเพิ่งเข้าร่วมทีมและสนับสนุนฉันก็ตาม ไม่ว่าแมตช์จะห่างไกลแค่ไหนพวกเขาก็คอยสนับสนุนเราเสมอ เมื่อยืนอยู่บนสนาม เมื่อมองดูที่นั่งเชียร์ได้ยินเสียงเชียร์ว่าบีมลุยเลย และก็เห็นป้ายชื่อและแบนเนอร์ของทีม และทุกคนก็ให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่ ขอบคุณมากสำหรับการสนับสนุนของทุกคน 3 ปีที่ใช้กับคุโรเบะ จะกลายเป็นสมบัติล้ำค่าและเป็นสิ่งที่จะไม่ลืมในชีวิต ขอบคุณทุกคนมากๆ ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากไทยรัฐค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าวกอสซิปดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ